เพราะฉะนั้นผมเปิดดูจานดำ แล้วก็สั่งซื้อ เอาลองเอามาทานเกินมีสุขภาพไม่ค่อยดี เกี่ยวกับเรื่องขาข้างขวาเนี่ยมันจะชาชาแล้วก็เป็นตะคริวบ่อยมากในทีวีรู้สึกมันจะมีเคสแบบนี้ด้วยก็เลยลองสั่ง ประมาณสักครึ่งกระปุกเห็นผลเลยแล้วก็หายไปเลย เกี่ยวกับเรื่องของชากับ ตะคริว สุขภาพดีผิวพรรณก็ดี อยากบอกคนอื่นให้ทานด้วยแหละ จริงๆผมมั่นใจว่าได้ผลแน่นอนแล้วก็ว่ากันตามจริงแล้วสุขภาพผมเป็นมากกว่าที่บอกให้ฟังแต่นี้ผมหยิบเอาเฉพาะบางตัวเท่านั้น ที่มาเล่าให้ฟัง อย่าลืมนะครับท่านที่มีปัญหาคล้ายๆผม อย่าลืมสาหร่ายแดง BioAstin ฝาแดงนะครับจากอเมริกาเท่านั้นรับประกันได้ผลแน่นอน
ทีนี้อาจารย์ย้ำหน่อยหลายคนอาจจะสงสัยอยากรู้ช่วงต้นชั่วโมงเนี่ยเราบอกไปว่ามึนหัวโดยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนิ้วล็อกนิ้วเกร็งแล้วก็เหน็บชาต่างๆเนี่ยอาจารย์บอกว่าอนาคตเสี่ยงต่อเป็นโรคน่ากลัวใช่ไหม
ครับก็คือท่อเลือดถ้าตีบเนี่ย
อืม
ถ้าตีบในสมองปุ๊บก็อัมพฤกษ์อัมพาต
โอ้โห
นะถ้าตีบตามร่างกาย
ค่ะ
ขาชามือชาก็นั่งเป็นเหน็บชาแล้วก็ส่งผลให้
อืม อืม
เป็นโรคเป็นมะเร็งได้ง่าย
อืม
คือเลือดไหลช้าเมื่อไหร่เป็นมะเร็งทันที
ค่ะ
มะเร็งจะไม่เป็นกับคนที่เลือดไหลเร็วนะเพราะต้องทำให้ท่อเลือดเราโล่งไว้ตลอด
โอ้ อ่า
มะเร็งไม่เป็นแล้ว
ค่ะ
อัมพฤกษ์อัมพาตไม่เป็นแล้ว
อืม
นะที่ผมบอกอาการดูภายนอกก็รู้แล้วว่าคนนี้จะเป็นโรคอะไรในอนาคต
โอ้
ถ้าผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกคนนั้นเตรียมตัวเป็นมะเร็ง
เออแต่
นะถ้าเริ่มมึนหัวเริ่มมึนศีรษะหน้ามืดคนนั้นมีสิทธิ์เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อืม อ
นะครับหรือตอืนนี้เราเป็นเบาหวานอยู่ด้วยเนี่ยนะยิ่งส่งผลอย่างรวดเร็วเลย
ม อืมยิ่งแทรกซ้อนใหญ่
ให้เป็นโรคคือบั้นปลายต้องเป็นโรคหนักแน่นอนถ้าไม่รักษานะอย่างคนที่ทานยาโดปเป็นประจำนี่นะ
อืม ค่ะ
คุณทำใจได้เลยคุณหัวใจวายหรือมันก็เส้นเลือดโลหิตตีบตันหรือแตก
อืม คือเตรียมตัวได้เลยเนี่ยนะ
แน่นอน เตรียมตัวได้เลยฮะ
อ๋อ
เพราะเราป้องกันได้ไง
ค่ะ
ถ้าจำเป็นต้องกินเราก็มีตัวนี้ปกป้องเราไปในตัวด้วย
อืม ช่วยคุณผู้ชมได้นะคะแต่ถ้าวันนี้ยังไม่เป็นมะเร็งอาจารย์
ครับ
กินกันไว้ก่อนกินยังไง
วันละเม็ดเท่านั้นเอง
วันละเม็ดดูแลตัวเอง
วันละ1 เม็ด
ตอนเช้า
ตื่นเช้ามา1เม็ด
ปึ๊บน้ำตาม
ครับ ครับ
จบนะคะกับการดูแลสุขภาพนะถ้าไม่อยากเตรียมตัวเป็นโรคต่างๆที่อาจารย์พูดมาค่ะ BioAstin นะคะวันละ1เม็ดดูแลง่ายๆค่ะโปรโมชั่นอยู่กับคุณผู้ชมตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็เบอร์โทรข้างล่างค่ะให้คำปรึกษาได้สำหรับ call center นะคะสงสัยก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ
อายุ 59 ปีค่ะสุขภาพของตัวเองก็ไม่ได้เป็นอะไรนะแต่อาการที่เป็นมากๆก็เห็นจะเป็นเข่า อาการนิ้วล็อกเวลาเดินโดยปกติเป็นคนใจร้อนนะเดินเร็ว แต่ปัจจุบันนี้ดีขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนไม่ไหวเลยเดินเวลาจะก้าวขึ้นบันไดเนี่ยต้องจับเข่า ซึ่งแล้วก็เหนื่อยง่ายนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนชอบดูทีวีแล้วเปิดเน็ตนะคะท่านก็มาเล่าถึงอาการว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มาพูดเนี่ยมันตรงกับ ตัวเราก็คือเข่า กับอาการนิ้วล็อกก็เลย จะเชื่อดีไม่ดีก็ยังไม่เชื่อทีเดียวนะคะเพราะปกติจะมีคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอกพอฟังไป การที่เราจะเสียเงินสักนิดหน่อย เป็นการทดลองแต่ถ้าได้ผลคุ้มก็น่าจะลองดูนะก็เลยสั่งซื้อรู้สึกครั้งแรกจะสั่งซื้อแค่3ขวดก็ลองซื้อมาก็ยอมรับว่าขวดที่2นี่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะคะมันมีความรู้สึกมือเรายังเจ็บและเจ็บมากขึ้นด้วยไอ้นิ้วล็อกเนี่ย พอกระปุกที่3อาการนิ้วล็อกนี่ยังไม่หายยังเจ็บเหมือนเดิมก็ยังบ่นนะอาจารย์หลอกเราหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมากินเกือบเกือบจะหมดกระปุกที่3รู้ละ เข่าเราดีขึ้นอะ เราก้าวเดินปกติต้องจับเข่านะโอ้โหเหมือนคนแก่เราแก่ขนาดนี้แล้วเหรอ อาการเข่าหาย เราไม่เจ็บไม่เสียวไอ้ตรงเข่าเวลาก้าวอะฮะเท่าที่รู้ว่าได้ผลเกือบเกือบ 90% ในความรู้สึกของตัวเรานะ เข้าไปเดือนที่3เนี่ยโอเคเลย เราเดินได้เร็วขึ้นไม่เหนื่อยและข้อสำคัญที่สุดผิวพรรณ การหลับเนี่ยเป็นคนหลับยากมากเดี๋ยวนี้หลับแบบดีฟเลยนะพอตื่นมาเรารู้สึกเรากระปี้กระเป๋า แล้วก็ระบบขับถ่ายเราดีเนี่ยเป็นสิ่งที่รู้สึก คุ้มนะกับที่เราลงทุนเราซื้อเข้ามากินอ่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมหมดเวลาของรายการของเราแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าพร้อมกับข้อสงสัยที่คุณผู้ชมมีอยู่เดี๋ยวฝันจะเป็นตัวแทนถามกับอาจารย์ให้นะคะวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ภูริศนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการของเราแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดที่เราได้เห็นก็คือคุณประโยชน์ที่เราได้จาก BioAstin นะครับที่สกัดจากสาหร่ายแดงธรรมชาติ ของแท้จากอเมริกา ต้อง BioAstin ฝาแดงเท่านั้นที่รับการยอมรับจากอย.และ FDA จากสหรัฐอเมริกานะครับและน่าเสียดายเหลือเกินครับที่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับพบกันได้ใหม่ครับช่องนี้ที่นี่เวลาเดิมครับฝากไว้ด้วยสำหรับสุขภาพที่ดีด้วย BioAstin วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สัมผัสกับความมหัศจรรย์แห่งสุขภาพกับ BioAstin ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากล จากโรงงานในสหรัฐอเมริกา สุขภาพที่ดีต้องไขว่คว้าเรียกหา BioAstin ของแท้เจ้าแรกเจ้าเดียวจากอเมริกา สาหร่ายแดงของแท้จากอเมริกา BioAstin ฝาแดงเท่านั้น ย้ำ BioAstin ฝาแดงเท่านั้น
จากสาหร่ายแดงท้องทะเลลึก สู่ BioAstin ผลิตภัณฑ์เสริมสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนประกอบสำคัญคือสารแอสตาแซนทิน ที่สกัดได้จากสาหร่ายแดงท้องทะเลลึก ด้วยโมเลกุลขนาดเล็ก สามารถซึมผ่านร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ทั่วถึง ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันโรคภัย ช่วยบำรุงสมอง บำรุงหลอดเลือดให้ยืดหยุ่น ไม่เปราะแตกง่าย
อาหารเสริมบำรุงสุขภาพ BioAstin ผลิตจากสาหร่ายแดง นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ของแท้ต้องบรรจุกล่องและมีสติกเกอร์ BioAstin ปิดฝากล่องเท่านั้น